ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
มาถึงช่วงอร่อยสุดเขตนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์โควิดกำลังระบาดนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาติกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีตอนพิเศษนะครับจากโลกออนไลน์นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่ได้ออกในทีวีเลยเป็นร้านเด็ดมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับหนึ่งร้านในวันนี้นะครับแต่ว่าร้านนี้สามารถมาทานได้นะครับมีอายุนานกว่า หกสิบ ปีแล้วและคนขายนี่ก็อายุ แปดสิบ แล้วนะครับเป็นคุณย่านะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเป็นร้านอะไรแต่ถ้าเกิดดูแล้วอยากจะทานนะครับสามารถสั่ง Delivery ได้นะครับคุณย่าเขาก็ยังขายอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดร้านไหนนะครับทำ Delivery อยู่ พี่ตี๋อ้วนแนะนำเลยครับนี่เครื่องดื่มหยวนนะครับคุณผู้ชมสามารถแพ็คคู่ Delivery ส่งได้ทุกร้านเลยไม่ต้องมานั่งต้มเองครับแล้วก็บวกกำไรไปง่ายๆนะครับคุณผู้ชมมีทั้งเก๊กฮวยกระเจี๊ยบน้ำฟักเขียวแล้วก็หล่อฮังกล้วยนะครับหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสแล้วก็เซเว่นทุกสาขาเลยนะครับรับรองง่ายๆเลยนะครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูครับร้านนี้เกาเหลาสมองหมูครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
มาถึงแล้วคุณผู้ชมเดินนิดหน่อยนะจากแพร่งภูธรเดินเข้ามานะครับไม่ไกลนักนะฮะเราก็จะมาเจอร้านที่ผมมาเมื่อสิบห้าปีที่แล้วคุณผู้ชมเพราะว่าผมรู้จักร้านนี้จากคุณพ่อของผมถ้าเกิดผ่านไปผ่านมาจะนึกว่าร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เขาไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวนะร้านนี้บางทีที่ยินชื่ออาจจะตกใจไม่กล้ากินแต่ผมบอกเลยตอนนี้ฮอตฮิตมากขายดีมากคนมากินเยอะมากเพราะร้านนี้ก็ชื่อเกาเหลาสมองหมูนะฮะและที่สำคัญเนี่ยคุณย่าเนี่ยดูแลอย่างดีเหมือนเดิมเลยนี่สวัสดีครับคุณย่า
สวัสดีค่ะ
โอ้ ยนี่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 
<laughs> เชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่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 คุณผู้ชม
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
นี่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบเอ็ดค่ะขายตั้งแต่วัยรุ่น ตั้งแต่ชามธรรมดาสามบาทพิเศษห้าบาท
อืมคุณย่าก็ทำมาตลอด
ทำมาตลอด
เออแล้วแปลกคนอื่นเพราะว่าที่เนี่ยคุณผู้ชมจะมาหาเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่มี
ไม่มีค่ะ
ที่นี่เป็นร้านเกาเหลานะ
เกาเหลาทานข้าวนะลูกนะ
อ่าเป็นร้านเกาเหลาทานข้าวนะลูกนะเป็นเกาเหลาที่แบบว่าทานกับข้าวแต่ว่าที่แปลกก็คือร้านเนี่ยเขาเรียกกันว่าเกาเหลาสมองหมู
<laughs> ใช่ค่ะ
ตกใจไหมคุณผู้ชมสมองหมูบางคนฟังแล้วกลัว
ฟัง ไม่ต้องกลัวลูกของดีค่ะ
ของดี
ค่ะ บำรุงสมอง บำรุงร่างกายลูก
อืม
แล้วพวกลูกชิ้นของคุณย่าทำเอง มัน มันก็อร่อยหมดทุกอย่าง ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
อืม ใช่
ลูกชิ้นปลาอินทรีหนังมันก็มาชุบแป้งทอด แล้วก็มีลูกชิ้นกรอบ
อืม
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู เรียกว่าลูกชิ้นหัวไชเท้านะคะ
อืม โอ้โห
แล้วก็เต้าหู้ยัดไส้
เออ
บางท่านไม่กินสมอง ไม่กินเครื่องในก็ทานแต่พวกลูกชิ้นก็อร่อยนะคะ
คุณย่าเล่าให้ฟังว่า มีคนหลายๆคนนะฮะที่มาทานสมองล้วนๆก็มี
ใช่ค่ะ
มีคนหลายคนไปรู้ว่าสมองหมูเนี่ยเอาไปสกัดยังไงคุณย่าเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็เขาเอาไปทำใส่แคปซูลเป็นยาบำรุงสมองค่ะที่ประเทศรัสเซียค่ะ
อืม
แล้วก็มีผู้ใหญ่ทางนี้เขาขึ้นไปแล้วก็บอกว่าประเทศไทยเราดีกว่า เรากินสดๆเลย
อืม อืม
เลยมากันใหญ่เลย
มากันใหญ่เลย คนที่ไม่เคยกินสมองหมู
<laughs> ค่ะ
รสชาติมันเป็นไงคุณย่า
อร่อยค่ะ มันแล้วแล้วของเราทำดีนะคะ ต้องลอกก่อนค่ะ
อืม
มันมีช้ำมีเขียวเราก็ไม่เอา
อืม
ต้องคัดเอาอย่างดีแล้วก็ดูสิฮะ จนกระทั่งมันเป็นนี่ค่ะ ขาวสวยค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อ่าอ่าที่นี่จะสะอาดนะคุณผู้ชมสะอาดแล้วก็ทำมานานแล้วอายุอานามนี่หกสิบปีได้นะมะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขายมาหกสิบปี
หกสิบปีค่ะ
แต่ผมชอบอย่างหนึ่งร้านนี้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดมาหาคุณย่าเนี่ยร้านนี้ลูกชิ้นอร่อยมากลูกชิ้นนะมันแบบมันไม่มันหน้าตาไม่เหมือนลูกชิ้นที่เราเจอร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปมันมีลูกชิ้นไชเท้าเนาะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ลูกชิ้นไชเท้า ลูกชิ้นหมูไงคะ
มีลูกชิ้นหมู
แล้วก็ลูกชิ้นปลาก็ยังทำอย่างแบบโบราณ เอาช้อนตักลูก
อ๋อช้อนตักแบบโบราณนะคุณผู้ชมแบบว่า
เราไม่ได้ใช้เครื่อง
แบบใช้ดีดลงน้ำอ่ะตุ๊บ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 ผมไม่ได้มากินนานแล้วสิบกว่าปีตอนนี้ชามเท่าไหร่แล้วคุณย่า
ค่ะค่ะค่ะ ก็ต้องขอร้อยบาทนะคะลูก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวธรรมดายังห้าสิบบาท หกสิบบาทโถแล้วย่าขอร้อยหนึ่งจะไม่ให้เหรอคะใช่ไหมคะค่ะ
อืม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  อืมจริงๆคุณผู้ชมให้ไปเหอะเพราะว่าวัตถุดิบดีมาก
เพราะของเราฝีมือหมดเลยค่ะ
<laughs>
แก่จนป่านนี้ก็ยังต้องดูแลลูกหลานให้เขาทำ ถึงจะได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ
อ๋อ ไม่แพงหรอกย่าร้านก๋วยจั๊บบางร้านเกาเหลาเขาก็ร้อยหนึ่งแต่เขาจะไม่มีวัตถุดิบอย่างนี้ด้วยซ้ำไปเขาจะไม่มีลูกชิ้นใช้เท้าคุณผู้ชม
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไม่มีลูกชิ้นทอดกรอบแบบนี้ไม่มีลูกชิ้นปลาอินทรีไม่มีเต้าหู้เหมือนก๋วยเตี๋ยวแคะใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่มีสมองหมู
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชม
ค่ะค่ะ
ร้านแบบนี้มัน
ค่ะ
มันเป็นร้านในตำนานนะ
ค่ะ
มาแล้วก็ได้เห็นวัฒนธรรมเนี่ยแล้วก็ได้เห็นคนสูงอายุที่ยังทำงานอยู่
ทำงานค่ะ
แล้วก็สูตรเนี่ยมันก็เป็นสูตรโบราณ
ค่ะ
นะแล้วก็มีของกินที่อร่อยคือผมไม่ได้พูดไงดูคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องกด
ค่ะ อืม
subscribe กดติดตามแล้วก็ต้องมาทานด้วยนะฮะ
ค่ะ
นอกจากเกาเหลาสมองหมูเนี่ยผมเห็นจานๆเนี่ยอันนี้ก็พลาดไม่ได้ใช่ไหม
กุนเชียงค่ะมีอย่างหมูอย่างตับนะคะ
กุนเชียงอ่ะ
แล้วก็ลูกชิ้นกรอบท่านจะสั่งเป็นจานแล้วจิ้มน้ำบ๊วย แล้วก็หนังปลาก็เป็นจานจิ้มน้ำบ๊วย
เนี่ย เนี่ยอันนี้ดีมากเลย
เมื่อก่อนท่านมาท่านยืนหน้าร้าน คราวนี้มายืนข้างข้างในเนี่ย
มายืนข้างในเมื่อก่อนต้องยืนหน้าตู้ถ่ายเนาะ
ยืนค่ะ ยืนหน้าตู้
เออ
แป๊บเดียว
แล้วก็วันวันนี้วันนี้มานะมายืนหน้าร้านเนี่ยตอนนั้นนะโอ้โหอายุยังน้อยอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มาถ่ายทำนะคุณผู้ชมเป็นปีแรกของตี๋อ้วนชวนหิวเลยน้ำลายไหลแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ชิมหน่อยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวผมว่าเกาเหลารวมแล้วกัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะเกาเหลาลูกชิ้นรวมแล้วก็มีสมองหมูด้วย
ได้ค่ะ
นะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็กินอันนี้เป็นเป็นอย่างละจานแล้วกัน
ค่ะค่ะ
ลองชิมให้คุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวคุณย่าจะโชว์ฝีมือทำให้ผมเองเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันมามา ถามว่า รสชาติเป็นไง มันจะนุ่มๆ ลื่นๆ อารมณ์เหมือนคุณกินหอยเม่นน่ะ ประมาณนั้นเลยนะ แต่ว่า ความนุ่มความลื่นมันจะต่างกัน มันจะนุ่มๆ ลื่นๆ ปรื๊ดไหลลงคอไปเลยนะฮะ สมองหมู อืม ลูกชิ้นดีมาก กุนเชียงตับ ตี๋อ้วนชวนหิวนะฮะ เรามาเยี่ยม ไม่ได้มาสิบห้าปีแล้ว นะฮะ วันนี้กลับมาเยี่ยมคุณย่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะแวะมากินเกาเหลาสมองหมู รับรองสมองดีเหมาะกับคนไม่มีสมองอย่างผมมาก คุณย่าขอบคุณมากครับ อืมขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณมากเลย
อืมคุณย่ามีอะไรอยากบอกคนดูนะ
ก็อย่างนี้ค่ะ เชิญมาทานได้นะลูกนะ ต้องรีบมาหน่อยเพราะของเราทำน้อยเราทำเองนะคะ
อืม ทำไม่เยอะ
เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองค่ะ แล้วก็หยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะลูกนะ เชิญนะคะ
คุณผู้ชมชมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าอยากทานเกาเหลาสมองหมูของคุณย่านะครับร้านไทยทำแล้วก็สามารถสั่ง Delivery ได้นะครับคุณผู้ชมให้มอเตอร์ไซค์มารับได้เลยนะคุณย่ายังขายอยู่นะครับสั่งมาเยอะๆเลยนะครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักตัวใหม่นะครับมามอบให้คุณย่าด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นอกจากนั้นผมจะมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนนะครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้หนึ่งลังนะครับท่านใดสนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสและก็เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าครับอยู่บ้านแบบนี้เดี๋ยวเรามีสูตรดีๆมาฝากไปติดตามชมกันนะครับ
ร่วมสนับสนุนโดย คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นน้ำจิ้มได้หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์ คุณผู้ชมครับ แน่นอนนะฮะช่วงเดือนพฤษภาคมนะฮะทั้งเดือนเนี่ยผมก็จะไม่สามารถออกไปถ่ายทำรายการได้นะครับในช่วงสูตรประจำตระกูลเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับใส่แมสด้วยและตอนนี้มาตรการต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเทปที่เราถ่ายทำไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการไม่ได้ใส่แมสบ้างหรือใส่แค่ face shield นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเทปใหม่ๆเนี่ยผมคงต้องใส่แมสแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็จะมีสูตรดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมกำลัง อุ่นน้ำมันนะให้ร้อนด้วยเวิร์แก๊สนี่ไฟแรงเพราะเวิร์แก๊สนะครับอุ่นเบาๆเดี๋ยวน้ำมันก็ร้อนแล้วเมนูวันนี้นะครับจะเป็นเมนูที่แบบว่า อาจออกจะไฮไฮนิดๆไม่หรอกผมก็หาวัตถุดิบที่บ้านพอมีเลยตลาดมีอะไรก็เอามาดัดแปลงพลิกแพลงทำนะครับวันนี้จะเป็น ปลากระพงทอดซอสพะแนงนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับเราอยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาติกับเมนูนี้ครับ
ช่วงพิเศษเมนูง่ายทำได้อยู่บ้านช่วยชาติ
เอาละครับมาดูส่วนประกอบวัตถุดิบต่างๆนะฮะที่จะทำเมนูนี้กันคุณผู้ชมอันแรกนะครับผมมีปลากระพงอยู่ในตู้เย็นปลากระพง น้ำคงขึ้นขึ้นลงลงเวลามีปลากระพงทีไรต้องเล่นมุกนี้ทุกทีแล้วผมก็มีแป้งทอดกรอบอยู่ตรงนี้นะฮะหัวกะทิครับคุณผู้ชมแล้วขาดไม่ได้เลยนี่พริกแกงกนกวันนอกจากนั้นก็ยังมีน้ำตาลปี๊บน้ำปลาใบมะกรูดนะฮะแล้วก็พริกไว้ตกแต่งแล้วก็ใบโหระพาทีนี้มันมีเคล็ดลับตัวหนึ่งคุณผู้ชมพะแนงเนี่ยจะทำให้อร่อยผมไปเอาสูตรมาจากสูตรประจำตระกูลนี่แหละช่วงนี้แหละ ไปถ่ายบ้านเขามานะเขาทำพะแนงเราเพิ่งจะรู้ว่าอุ้ยใส่ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยมันทำให้พะแนงเนี่ยอร่อยขึ้นนั่นก็คือรากผักชีตำกับกระเทียมอย่างละเอียดนะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้น้ำมันเริ่มจะได้แล้วเราก็เริ่มต้นนำ แป้งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาปลากระพงเนี่ยฮะแล้วก็เอามาคลุกแป้งทอดกรอบเลยครับคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเอามาคลุกอย่างเดียวอย่างนี้เลย เราจะทอดเขาก่อนนะคุณผู้ชม ใครที่อยู่บ้านบอกว่าอุ้ยตายแล้วไม่มีปลากระพงปลาอย่างอื่นก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะอร่อยอยู่ที่ตรงซอสพะแนงนั่นแหละนะฮะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองสักชิ้นหนึ่งก่อนว่าน้ำมันได้หรือยังนะคุณผู้ชมนะ โอ้ได้แล้ว ได้แล้วผมก็จะนำลำเลียงลงไปเลยนะครับ พอลงไปแล้วเนี่ยผมจะปรับไฟเบาๆเนี่ยแบบนี้นะฮะไม่ต้องไฟแรงมากทอดเข้าไปให้กรอบสวย ตามที่เราชอบเลยนะครับเอาละเรียบร้อยเดี๋ยวปล่อยเขาทอดไปก่อน คอยขยับเขาหน่อยนึง นะฮะ ให้ได้ตัวปลาที่เหลืองสวยก็เอาขึ้นได้นะครับพยายามให้น้ำมันเนี่ย ท่วมตัวเนื้อปลาให้ได้นะครับแบบพลิกไปแล้วมันท่วมตัวปลาเวลาทอดแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่อมน้ำมันอย่างเงี้ยมันจะเหลืองสวยทั่วเลยเนี่ยก็คอยพลิกเขานะฮะ ให้มันเหลืองกรอบทุกด้านแล้วเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมาพักไว้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวปล่อยเขาทอดไปอีกสักพักหนึ่งให้มันเหลืองสวยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเราทอดมาสักพักหนึ่งแล้วเวลาคุณผู้ชมทอดก็ ลองดูว่าเอาตามใจชอบนะครับตอนนี้ผมพอแล้วเพราะว่ามันได้สีเหลืองทองแล้วก็สวยงามแล้ว เนี่ยมันจะไม่อมน้ำมันแล้วก็จะเป็นก้อนสวยแบบนี้เลย ก็จะเอามาพักไว้ก่อนนะฮะ เวลาทำก็หั่นชิ้นใหญ่ๆไปเลยครับ เวลาทอดไปแล้วนะครับมันอาจจะแตกหรือว่าหดได้นะคุณผู้ชมนะผมจะพักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำซอสพะแนงกันเอาละคุณผู้ชมโอ้โหไฟแรงยิงเวอร์แก๊สนะฮะจุดปุ๊บติดเลยเรามาทำซอสพะแนงกันคุณผู้ชมนะเริ่มต้นก็นี่เลยเรามีพริกแกงกระดกวันตัวนี้นะครับเป็นพริกแกงพะแนงนะฮะนี่เลย ผมก็ตัดก่อนเลยนะฟ้าบ นี่นำมา ผัดกับหัวกะทินะครับผมจะใส่หัวกะทิลงไปหน่อยโอ้ยเดี๋ยวมันจะฟู่แน่เลยลืมก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะ อ่านิดหน่อยก่อนนะ ไฟเบาๆคุณผู้ชมไฟเบาๆอ่าให้เขาแตกมันนิดนึง เราก็พริกแกงพะแนงคุณผู้ชม อันนี้ขึ้นอยู่ความชอบนะผมก็ใส่ประมาณเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดครับ ละลายเขากับหัวกะทิไปเรื่อยๆไฟเบาๆไม่ต้องแรงนะคุณผู้ชมไฟเบาๆไปเรื่อยๆขั้นตอนนี้ก็คือใจเย็นนิดนึงนะฮะใจเย็นนิดนึงค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปวันนี้อาหารเราจะดูหรูหน่อยนะแต่ว่า ทำง่ายมากเนี่ยฮะเราละลายพริกแกงจนมันเข้าดีกับตัวหัวกะทินะฮะแบบนี้แล้วผมก็จะเติมกะทิอีกเล็กน้อยอีกนิดหน่อย นิดเดียว นะฮะ ละลายไปเรื่อยๆเพราะเราจะเอามาทำเป็นซอสตอนนั้นคุณผู้ชม เนี่ยพยายามบี้พริกแกงนะครับให้ เข้ากับตัวกะทินะครับให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นเนี่ยเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนี่ อันนี้คือรากผักชีนะครับ ตำกับกระเทียมนะครับใส่ลงไปด้วยนี่ตัวนี้ทำให้ซอสพะแนงนี่อร่อยเลยนะครับผมใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะเมื่อกี้ เนี่ยแล้วมันจะทำให้ตัวซอสเนี่ยมันจะมี ก็เรียกอะไรถ้าเป็นภาษาชุด texture นะฮะจากนั้นเราก็ปรุงรสได้เลยคุณผู้ชมน้ำปลาครับ ใส่ไปเลยนี่ช้อนชาหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะฮะ น้ำตาลปี๊บ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้นะฮะจริงๆความหวานความเค็มเนี่ยขึ้นอยู่คุณผู้ชมเลยนะ ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆชิมก็ได้แต่นี้ผมก็ตวงตวงมาแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆค่อยๆไป ขั้นตอนนี้ใจเย็นนิดนึงนะฮะ ไปเรื่อยๆให้เขาทุกอย่างเนี่ยละลายเข้ากันดี นะฮะ จากนั้นก็โรยด้วยใบมะกรูดคุณผู้ชมสร้างความหอมให้กับตัวพะแนงหน่อย ใบมะกรูดนะครับ อ่า แล้วก็พริกแดงหน่อยครับ เราก็ได้ตัวซอสพะแนงแล้วนะครับ ที่มีสีสันน่ารับประทานแบบนี้เลย อีกสักหน่อยให้เขาแตกมันอีกสักนิดนึง ปิดท้ายด้วยใบโหระพานิดนึงนะครับ ซึ่งจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ผมใส่เพื่อความหอม นะใส่ให้มันหอม เอาล่ะคุณผู้ชมมันได้แล้ว
เอาเหยาะเลย เอาใส่เลย เอาสาดเลย ใส่ไปให้มันอร่อย โน่นนิดนี่หน่อยโอ้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง อร่อยจังเลย ตามสูตรตามที่รู้มา ใครบอกเราก็เจำเข้ามา เชิญจ้ะเชิญมาทำตามได้เลย
นี่เลยฮะโอ้โหคุณผู้ชมเป็นไงซอสพะแนงนะฮะแล้วก็บนปลากระพงถ้าคุณผู้ชมมีสูตรดีๆอย่าเก็บเอาไว้นะฮะ ส่งเข้ามาล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วสถานการณ์ดีเมื่อไหร่ผมยังออกไปเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับเรามีเงินช่วยวัตถุดิบ สองพัน บาทจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะฮะแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศแบบนี้ไปมอบให้ด้วยนะครับมีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกนะครับสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาตินะครับแล้วก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าจากไมโฮมมอบให้อีกหนึ่งเครื่องด้วยนี่มาชิมกันดีกว่าอร่อยจนหมาเห่าเลยได้ยินไหมฮะ น่ากินมากเลย เอาละผมขออนุญาตชิมก่อนนะฮะ ดูเนื้อปลานี่ดูเนื้อปลาปึ๊บ โอ้โหเนื้อปลาขาวๆแบบนี้ นะฮะ ซอสพะแนง ทานกับข้าวสุขภาพด้วยอยู่บ้าน จะบอกว่าอะไร งานดีมากอร่อยมากนะลองไปทำทานดูนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมีร้านมาแนะนำนะครับเป็นร้านสามารถ Delivery ได้ช่วงทัวร์ลงพุงเราก็ยังไปเที่ยวไม่ได้เรามีร้านดีๆมาแนะนำเผื่อคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านทำเองไม่เป็นก็สั่งได้เดี๋ยวติดตามช่วงหน้านะครับ
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย สองพัน บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศซอสมะขามเปียกตราปรุงรสไทยสะดวกสะอาดให้รสชาติมะขามแบบลงตัว บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ช่วงพิเศษนี้จัดทำขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิดเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารให้มีรายได้และการสั่งอาหารจากทางบ้านเพื่อประคับประคองธุรกิจที่ทำอยู่ด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยจากรายการตี๋อ้วนชวนหิว ช่วงร้านเด็ดร้านดี Delivery ได้นะจ๊ะ
มาถึงช่วงนี้นะครับทัวร์ลงพุงนะครับช่วงนี้จะไม่มีกินฟรีเที่ยวฟรีกับทางรายการนะครับเนื่องจากสถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ยทำให้ร้านอาหารทุกร้านเนี่ยต้องปิดตัวลงนะครับวันนี้ผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาดูสถานการณ์นะเนี่ยที่ห้างพาซิโอเขาจะมีจุด take home เป็นโต๊ะๆต่างๆร้านอาหารทุกร้านอาหารต้องเอาตัวรอดครับในช่วงนี้วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับก็มาช่วยเหลือร้านอาหารนะครับในพาซิโอเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลือกสักสองร้านแล้วกันที่มีเมนูโปรโมชั่นดีๆดูแล้วจะได้สั่งไปทานได้ด้วยความปรารถนาดีจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านแรกครับ
ร้านแรกร้านนี้เลยครับโตโตซัมมะเอาใจสายชาบูปิ้งย่างอาหารญี่ปุ่นซูชิชาบูมีครบเลยแล้วครับ <laughs> เขามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างติดตามชมเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีเมนูแนะนำดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้นเลยก็คือเป็นเซตชาบูนะคะ เซตชาบูของเราเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นเนื้อวากิวหรือว่าเนื้อหมูคุรุบุตะค่ะ ในเซตจะประกอบด้วยเนื้อ สี่ร้อย กรัมค่ะ แล้วก็มีเซตผักให้ แล้วก็น้ำซุปให้ น้ำซุปสามารถเลือกได้จาก สามรสด้วยกันค่ะ ก็คือมีน้ำซุปน้ำดำ แล้วก็น้ำซุปกระดูกหมูค่ะ แล้วก็น้ำซุปหูฉลามค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มพอนสึกับน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ต่อมานะคะในชุดที่สองค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นซาชิมิค่ะ ซาชิมิของเราตรงนี้ที่เห็นนะคะ เป็นซาชิมิแซลมอน อันนี้มีให้เลือกสองไซส์ด้วยกันค่ะ ไซส์ เก้าร้อย กรัม ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และอีกไซส์หนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นไซส์ ห้าร้อย กรัมค่ะ ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งถ้าเกิดใครไม่อยากทานแซลมอนเนาะ ก็จะมีในส่วนของฮามาจิค่ะ ฮามาจิจะมีไซส์เดียวค่ะ ห้าร้อย กรัม ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นชุดข้าวปั้นค่ะ ชุดข้าวปั้นของเราราคาน่ารักมาก เริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากเมนูตรงนี้นะคะ เราจะมีในส่วนของข้าวหน้าต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าปลาไหล ข้าวหน้าเนื้อวากิวไข่ออนเซนค่ะ แล้วก็มีในส่วนของข้าวหน้าซาชิมิต่างๆค่ะ ซึ่งถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแชทมาที่ Facebook ของทางร้านค่ะ โตโต้ซามะค่ะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ Official ค่ะ เป็น ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็โตโต้ซามะค่ะ
ดูกันจบไปแล้วหนึ่งร้านนะครับ ใครอยากทานชาบูปิ้งย่างซูชิเรียกว่าครบเลยก็สั่งกันได้นะครับที่ร้านโตโตซัมมะ มาต่อกันอีกร้านนะครับ Signature ชาบู and International Buffet นะครับ ร้านนี้เขามีชาบู มีชุดเซตอาหารไทย อาหารฝรั่งให้เลือกสั่งได้มากมายกันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมแล้วไปฟังไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีมค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Signature นะคะ ก็เนื่องจากตอนนี้ค่ะ เป็นมาตรการของทางรัฐบาลนะคะ ไม่สามารถให้นั่งทานที่ร้านได้ ตอนนี้ทางร้านเลยเปิดชาบูเดลิเวอรี่และ à la carte delivery เหมือนกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ข้างหน้าของทางร้านตรงนี้ค่ะ จะเป็นชุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้จะเป็นแค่ตัวอย่างที่ทางร้านยกขึ้นมาให้นะคะ ก็จะมีพวกเนื้อสไลด์พวกหมูสไลด์ค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกสเต็กเนื้อออส กุ้งแม่น้ำย่างกระเทียมชีสคาลามารีอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างมาให้ เพราะว่าอันนี้ยังไม่หมดค่ะ รายการพวกนี้ค่ะ ก็คือลูกค้าสามารถเปลี่ยนจากเนื้อเป็นหมูได้ หรือว่าเปลี่ยนจากหมูเป็นเนื้อได้เหมือนกันนะคะ
ร่วมสนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตแซ่บซีดจี๊ดถึงใจ วันนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาเรียบร้อยแล้วผมก็มีผลิตภัณฑ์นะครับถ้าเกิดสั่งชาบูไปอย่าลืมนะฮะนี่ทานคู่กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เลยนะครับน้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตนะครับก็มอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้คู่กับชาบูได้ด้วย
ขอบคุณนะคะ
นะครับนี่แซ่บซีดจี๊ดถึงใจนะครับอันนี้ขอมอบให้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้สู้ๆครับรักษาสุขภาพให้ปลอดเชื้อโควิดเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับจากตี๋อ้วนชวนหิวขอบคุณครับ
ค่ะ